สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงประเด็นของปัญหาของต่างด้าวที่เข้ามาในเมืองไทยเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะทางฝั่งเมียนมานะครับก็มีประเด็นกันตลอด คือนะเราจะสังเกตว่าต่างด้าวเมียนมาเนี่ยเขาเข้ามาแล้วเขาก็ไปไปมาๆได้สัญชาติไทย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจะได้สัญชาติไทยมันไม่ใช่ง่าย ๆ ก็ว่ากันว่าน่าจะมีการซิกแซกแหละทำยังไงหรือว่าอะไรก็ตาม ซึ่งก็พวกกลุ่มไทยเทา <laughs> ข้าราชการอะไรต่างๆ ที่หวังผลประโยชน์ส่วนตัวได้ก็คือหวังเอาเงินหรืออะไรเนี่ยซึ่งมันก็อาจจะเยอะสำหรับเขาแต่ว่ามันไม่คุ้มค่าเลยที่เราจะให้สัญชาติใครคนใดคนหนึ่ง แล้วเขาก็ให้สัญชาติต่อๆกันไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหคือลองนึกดูนะครับว่าเขาได้คนหนึ่งแล้วแล้วก็ไปเซ็นรับรองอะไรเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันมันมันก็คือมันแย่ไปหมดเลยดังนั้นนะครับ ก็เป็นอะไรที่บางทีเนี่ยเราก็อาจจะต้องตรวจสอบสักนิดหนึ่งเพราะว่าบางทีเนี่ยก็คือเรื่องของการเซ็นรับรองให้ใครเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านเนี่ยปรากฏว่า บางครั้งเราอาจจะไม่ได้เซ็นอยู่ๆมาได้ไงก็ไม่ทราบนะครับ หรือบางทีเราอาจจะเคยเซ็นแล้วเราเอาออก แต่ว่าชื่อก็ยังไม่ออกก็มี เพราะว่ามันมีประเด็นที่คนไทยเขาได้มีการเข้าไปร้องเรียนกับทางเพจ Drama Addict นะครับเขาเคยรับรองต่างด้าวชาวเมียนมาคนหนึ่งแล้วปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยต่างด้าวคนนี้อยากจะให้เซ็นเอาคนอื่นเข้ามาเพิ่มเติม ซึ่งเขาก็เลยไม่ทำพอเขาไม่ทำเขาก็เอาคนแรกออกด้วยไปไปมามามาอยู่กันเต็มโดยที่เจ้าบ้านไม่รู้เรื่อง ปรากฏว่าพอไปสอบถามเจ้าหน้าที่โยนกันไปโยนกันมานะครับยังไงซะเจ้าหน้าที่ก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยแหละครับผมคือมันจะได้ง่ายเกินไปหรือเปล่าแบบนี้คือแล้วก็ เอาจริงๆเลยเนี่ยถ้าทำตามขั้นตอนการจะได้สัญชาติไทยมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับแต่ว่าพอมีการเรียกรับมีซิกแซกอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยเราก็คือไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีมาได้คนหนึ่งมันมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอที่ก็คือพอเข้ามาอยู่ในในทะเบียนบ้านเนี่ยก็ก็เริ่มมีสิทธิหรือจะได้สัญชาติอะไรต่างๆนานาแล้วก็คือพอการมาอยู่ในทะเบียนบ้านเนี่ยมันก็คงจะเป็นขั้นต่อๆไปย้ำนะครับว่าเป็นขั้นต่อๆไปที่จะทำอะไรได้ง่ายขึ้นนี่ก็คือเป็นภาพที่เขาถ่ายมาให้ดูนะครับโอ้โหต้องบอกว่าไม่ไหวโดยเฉพาะทางจังหวัดตากนี่เยอะนะครับเจ้าหน้าที่หรืออะไรเนี่ยต้องกวดขันกันสักนิดนึงซึ่งถ้าเกิดว่าระดับหัวเรือใหญ่ระดับเจ้าหน้าที่บิ๊กบิ๊กปล่อยปละละเลยนะครับหรือถ้าเกิดว่ามีส่วนได้ส่วนเสียรับรองว่าพังหมดเลยนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ระดับเล็กๆก็คือต้องทำตามแบบนั้น โดยเจ้าของทะเบียนบ้านนะครับก็เลยแจ้งความตำรวจไปเป็นที่เรียบร้อยเลย โดยผู้แจ้งนะครับก็ประมาณนี้ใครสักคนแต่ก็ พูดถึงว่ามาสภ.แม่สอดแจ้งว่าเมื่อ ยี่สิบสอง เมษายนไม่นานเองครับผม สอง วันเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาผู้แจ้งได้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่งานทะเบียนราษฎร์สำนักงานเทศบาลเทศบาลเมืองนครแม่สอดตำบลแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากกรณีตรวจพบว่ามีบุคคลต่างด้าวจำนวนสองรายชื่อคือนายอิสมัยอายุสามสิบเจ็ดนางกาลิมาอายุห้าสิบห้ามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเลขรหัสจุดๆๆซึ่งผู้แจ้งเป็นเจ้าบ้าน โดยผู้แจ้งขอยืนยันว่าไม่รู้จักบุคคลต่างด้าวทั้งสองรายข้างต้นและไม่เคยอนุญาตหรือจะทำเอกสาร อนุญาตให้บุคคลต่างด้าวทั้งสองรายเข้ามามีชื่อในทะเบียนบ้านดังกล่าวของผู้แจ้งแต่อย่างใดจึงมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อขอแจ้งความไว้เป็นหลักฐานนำไปติดต่อสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป ตามนี้นะครับพูดง่ายๆว่าการที่จะย้ายใครหรืออะไรเนี่ย แน่นอนว่า ผู้ผู้ที่เป็น เป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าบ้านนะครับผู้เป็นเจ้าบ้านเลยเนี่ยต้องไปยืนยันกับทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ต้องมีการเซ็นหรือว่าอะไรต่างๆนานาแต่ว่า ตอนที่ทางเจ้าบ้านเนี่ยเขาไปถามเขาบอกว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของลายเซ็นอ้าวงงเลยนะครับถ้าไม่รู้เป็นเจ้าของลายเซ็นแต่ว่าเจ้าบ้านก็ไม่ได้ไปแล้วคุณไปรับได้ยังไงมันก็ชัดเจนนะครับว่ามีนอกมีใน เรามาดูข้อความที่เขาได้บอกไว้กับทาง Drama Addict นะครับซึ่งทาง เพจเขาก็ได้มาโพสต์นะครับว่า ตามนี้เลยเขาขอความช่วยเหลือช่วยตรวจสอบการย้ายต่างด้าวที่ไม่มีสัญชาติเข้ามาในฐานข้อมูลทะเบียนบ้านโดยเจ้าบ้านไม่ยินยอมดิฉันเป็นเจ้าของบ้านอาศัยอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเมื่อประมาณปีห้าสามเคยไปเซ็นรับรองให้นายก สัญชาติเมียนมาเข้ามาอยู่อาศัยในทะเบียนต่างด้าวเล่มเหลือง นายกเป็นคนรู้จักของพ่อผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนายกมาขอให้เซ็นรับรองลูกและภรรยาเข้ามาอยู่ด้วยโอ้โหแต่เจ้าบ้านได้ปฏิเสธไปต่อมาประมาณปีสองห้าหกห้าเจ้าบ้านเคยโทรไปที่เทศบาลตรวจสอบว่านายกยังอาศัยอยู่ไหมเพื่อจะทำเรื่องย้ายออกจากทะเบียนบ้านคนรับสายบอกว่าไม่มีมีแต่คนไทยเจ้าบ้านจึงคิดว่าเขาย้ายออกไปแล้ว จนเมื่อประมาณปีที่แล้วได้พบนายกโดยบังเอิญนายกบอกขออยู่อีกไม่นานลูกจะได้บัตรแล้วเจ้าบ้านจึงรู้ว่านายกยังไม่ได้ย้ายออกเมื่อวานจึงไปทำเรื่องย้ายนายกออกก่อนทำเรื่องเจ้าหน้าที่ปริ้นหน้าจอบุคคลทั้งหมดที่อยู่ในทะเบียนบ้านมาให้ดูว่าจะย้ายใครออกสรุปมีต่างด้าวไร้สัญชาติอีกสองคนที่เราไม่รู้จักอยู่ในเลขที่บ้านเราด้วยจึงขอทำเรื่องย้ายออกหมดทั้งหมดเลยซึ่งระหว่างทำเรื่องย้ายได้สอบถามเจ้าหน้าที่ขอเรียกว่าเป็นเจ้าหน้าที่กว่าเขาย้ายมาได้ยังไงทั้งที่ที่ไม่เคยเซ็นเอกสารให้เขาย้ายมาเจ้าหน้าที่กพูดประมาณว่าบางทีเราก็ไม่รู้เลยว่า อ่าเราก็ไม่รู้ลายเซ็นใครจริงปลอมอ่าแต่ว่าแน่นอนนะครับว่าอ้าว เจ้าบ้านเนี่ยมันก็ต้องมันก็ต้องไปกับตัวไปแสดงตัวแล้วก็บัตรประชาชนหรืออะไรเขาก็มีนะครับก็ก็ดูไปแบบนี้แหละครับมันมีนอกมีในแน่ๆเขาก็เล่าต่อครับว่าเมื่อกลับมาเกิดความคลางแคลงใจว่ายังอย่างนี้จะโดนใส่ชื่ออีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วสงสัยในกระบวนการการเอาชื่อเจ้าบ้านเอาชื่อเข้าบ้านว่าเจ้าบ้านไม่เคยเซ็นยินยอมได้ด้วยเหรอวันนี้จึงกลับไปที่สำนักงานใหม่เพื่อขอคัดลอกต้นขั้วเอกสารทั้งหมดที่เป็นที่มาของการมีชื่อในทะเบียนบ้านของบุคคลเหล่านั้นปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็ส่งเรื่องกันไปมาบอกว่าไม่มีหลักฐานอะไรในการย้ายเข้าเลยสักพักเจ้าหน้าที่ไปค้นเอกสารพบว่ามีคนเซ็นรับรองให้ต่างด้าวสองคนนั้นย้ายเข้าแต่เป็นใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักถามเจ้าหน้าที่ว่าทำไมใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่เจ้าของบ้าน <laughs> สามารถเซ็นรับรองย้ายเข้าบ้านได้อ่าก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันอ้าวแล้วเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถเซ็นอะไรให้ได้ขอให้ขอไปตรวจสอบข้อมูลก่อนสุดท้ายก็กลับออกจากสำนักงานแบบตัวเปล่าไม่ได้อะไรมาอืม แบบนี้จะย้ายใครเข้าทะเบียนบ้านได้เมื่อไหร่ก็ได้อย่างนั้นเหรออีกกี่บ้านที่โดนสวมคนย้ายเข้าโดยไม่รู้นะไปอัปเดตเล่มทะเบียนบ้านก็ไม่ขึ้นนี่อัปเดตเล่มทะเบียนบ้านก็ไม่ขึ้นนะครับจะรู้ก็ต่อเมื่อไปขอคัดรายชื่อจากหน้าจอสำนักงานเท่านั้นอยู่มาเป็นสิบปีโดยที่เจ้าบ้านไม่รู้ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับเจ้าของบ้านได้ไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจไว้เป็นหลักฐานส่วนหนึ่งแล้วก็ดำเนินการต่อไป แค่แต่อยากให้ทุกคนระวังว่าจะมีกรณีแบบนี้จำเลยนะครับว่าไปอัปเดตก็ไม่ขึ้นนะครับต้องต้องดูที่หน้าจอของทางเจ้าหน้าที่ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ